นี่หม้อนึ่งเหรอะคะ
จ้ะกำลังนึ่งอยู่
อ๋อ
ยังไม่ได้นั้น
หม้อนึ่งนี่เราใช้
เพิ่งนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
เราใช้ความร้อนเท่าไหร่อ่ะ
นั่นแหละมันจะมีความร้อนขึ้นอยู่
อืม
มันไม่ขึ้นไม่ขึ้นนะ
ประมาณร้อยกว่าองศาเลย
คืนไม่คืนไม่รู้นะ เราใช้เวลาเท่าไหร่คะกี่ชั่วโมง
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงหลังจากที่เราทำผ้าเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่ง
ใช่
นึ่งเพื่ออะไรอะคะ
ปกติให้ผ้ากับใบไม้มันออกสีให้ใบไม้ออกสี
นึ่งเพื่อดึงสีจากใบไม้ลงสู่ผ้า
อ๋อ ดึงสีจากใบไม้นี่
ให้มา
ลงที่ผืนผ้า
ลงที่ผืนผ้าจ้ะ
ที่ผืน
โอ้ผืนนี้สวยอันนี้จากใบอะไรคะเนี่ย
ใบสักทั้งผืน
จากใบสักค่ะ
นี่ใบสักทั้งผืนเลย
พอดีมันเหลือจากที่ไปสอนเขาก็เลยเสียดายใบสักก็เลยเอามาทำให้หมด
ใบสักนี้อยู่ในพื้นที่ไหมคะ
อยู่ค่ะอยู่เก็บ
อยู่พื้นที่ไหน
อันนี้หลังจากที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้ว
ใช่เอามา
ใช้เวลานึ่งกี่ชั่วโมงนะ
สองจ้ะ
ประมาณสองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมง เวลามาซักนี่เราต้องใช้ปรับผ้านุ่มด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ซักปกติเลย
อ่า ซักปกติเลย อันนี้ใบมีหลากหลายมาก
อืม
ตัวที่เป็นเส้นเล็กๆนี่ใบอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น silver oak ค่ะที่ปลูกไว้
อ๋อปลูกเอง
อ่ะเนี่ยมีนะ
มีด้วย
มีครอบค่ะอันนี้ใบสบู่
นี่
สบู่เลือด
เลือด
ไหนคะ
เนี่ยค่ะ
เฮ้ยสบู่เลือด
อันตรงนี้ค่ะสบู่แดงสบู่ดำเขาเรียก
ก็คือ
อ๋อ
ตัวนี้ค่ะ
แล้วก็สีเหลืองนี่เพกา
เพกา
และอันนี้เราจะย้อมทับด้วยอันนั้นอีกรอบหนึ่งคือน้ำของใบมังเค
อืมและและ
รู้จักต้นมังเคไหมต้นมังเค
มังเคม
ที่กินแล้วฟันดำๆที่ในทุ่งนาในท้องทุ่งนั้น
ไม่ใช่เด็ก
สีม่วงม่วงดอกมันสีม่วงม่วงนะ
ไม่ใช่เด็กแถวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เด็กแถวนี้ไอ้ยะ
ใช่ใช่ ดอกสีม่วงๆใบมังเคเอาเลยเอามาต้มสกั่ดเอาน้ำ
<laughs> อา อันนี้ก็คือแบบสีจากธรรมชาติที่ได้จากใบไม้จริงๆนี่ที่เป็น
ใช่ ใช่
อีโคปริ้น นี่ค่ะนี่ใบใหญ่มาก
ค่ะ
อันนี้เป็นออเดอร์ของลูกค้าสั่งหรือว่าเราทำรอออเดอร์คะ
ก็ทำรออเดอร์ค่ะทำรอรอ
ทำรอ
รอ
จะจะแปลงเป็นกระเป๋าจะแปลงเป็นหมวกอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
เราจะเป็นอ่าแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
ทำไมสีของใบไม้มันออกมามันเป็นสีธรรมชาติแบบนี้เลยเหรอคะ
ๆใช่ค่ะสีธรรมชาติเลย แต่ละต้นแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าแต่ละผืนที่เราทำเนี่ยมันจะได้ออกมาไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
แล้วแต่ว่าเราจะวาง
ใช่
ลวดลายแบบไหน
ใช่ค่ะ
แล้วก็สีของใบไม้อ่ะต้น
แต่
บางต้นก็เหลืองบางต้นก็ออกชมพู
อืม
ถ้าอันนี้จะเป็นโทนใบที่แบบมีความแก่หน่อยมันก็จะออกประมาณสีเหลืองสีชมพูบางๆแต่ถ้าใบที่มีความหนาเนี่ยใบอ่อนๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
จะออกมาโทนประมาณนี้เลยถ้าใบอ่อน อ่อนมากๆอ่ะอ่อนยอดมันนะคะ
อ๋อ อ่อนยอดโทนแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้ยอด
มันจะมียางเยอะใช่ไหม
ไอ้มันจะเป็นสีเยอะอันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหลังของใบ อ่านี่ด้านหน้าใบจะมีจะมีให้สีเยอะแต่ว่าความค้มชัดของของเส้นร่างของของ
โอ อ๋อ
ของเส้นใยมันจะน้อยแต่ด้านไหนที่เป็นด้านหลังอันเนี้ยด้านหลังด้านหลังนี่ด้านหน้า
มันก็จะมีลวดลายของมันขึ้นมาอีก
ใช่ลวดลายของของนั้น
แสดงว่าอันนี้ทางกลุ่มเนี่ยใช้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง
ใช่ค่ะประกอบกันทำเป็นคู่เพื่อที่จะได้ใช้สองผืนเพราะใบสักเนี่ยถ้าเราทำชิ้นเดียวอ่ะมันจะสีมันจะเยอะพอสีเยอะน้ำสีมันจะเยอะแล้วก็จะทำให้มันเนี่ยมันเลอะตามขอบเยอะมาก
อื ม ค่ะ อ๋อ
ทำให้มันไหลไปที่หาผืนอื่นเหมือนเช่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรากั้นเนี่ยมันจะกั้นได้ได้ยากนิดนึงจะไหลไปหาผืนอื่นจะเป็นรอยอย่างเงี้ยแต่ถ้า
แล้วตัวตัวใบไม้นี่เราเลือกยังไงคะว่าใบไม้เนี่ยสามารถทำได้ใบไม้นี่ทำไม่ได้
ก็ดูจากที่เขาวิจัยมาแล้ว อย่างนี้
อ๋อ
ตาม YouTube ตามอาจารย์ต่าง ๆ ที่เขาวิจัยมาแล้วใบไหนที่ว่านั้นได้เราไม่ต้องไปศึกษาเองแล้วตอนนี้เพราะว่ามัน
ค่ะ เสียเวลาแล้วนะ <chuckles>
เขาเขาเขาวิจัยมาให้เราเยอะแล้วเหมือนเหมือนตามมหาลัยราชภัฏเลยเขาก็จะวิจัยใบไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้เขาก็จะส่งมาให้เรา
เออ ที่ที่ใช้ไม่ได้เนี่ยเนื่องจากอะไรคะ
เนื่องจากสีไม่ออกหรือว่าเป็นเอ่อเป็นใบไม้ที่มีรสเปรี้ยวมันจะไม่ออกสี
อ๋อ
แต่ส่วนมากถ้าเราจะใช้อีกแบบนึงก็คือใช้การห่มแบบเนี้ย แต่เราต้องใช้สีในการในการห่มอะสีจะต้องเข้มกว่านี้ของพี่ใบมังเคเนี่ยพอดีสีมันจืดก็เลยห่มแล้ว
ค่ะ
ความชัดเจนของของร่างใบมันไม่ค่อยมี เหมือนพวกเฟิร์นพวกอะไรเนี้ยมันจะได้น้อยใบเนี้ยจะจะค่อนข้างจะนั้นนะแต่ก็ก็ยังพอเอาไปแปรรูปสวยอยู่
อืม ค่ะ ก็ยังพอได้อยู่
ใช่ค่ะ
เคย เคยทำแบบเอามาลงแล้วสีจากใบไม่ออกเลยมีไหม
มีค่ะ
อ๋อมีด้วย
มีค่ะมีเราก็ต้องคืออาจจะพาไปต้ม ไปไปใช้สีอื่นต้มอีกทีหนึ่ง
อ๋อ แต่นี่สวยสีนี้ ลายนี้สวย
สวยค่ะสวยมากนี่ค่ะต้นมัน
ลายนี้ อันนี้ อันนี้เป็นท้องถิ่นของเราเลยไหม
อืม
ที่อื่นมีไหม
ที่ที่อื่นก็มีนะแต่ว่าของราชภัฏอะเขาเขาเอามาให้ดู พี่ก็เลยซื้อมาไว้
นี่สวยอ่ะ
สวยมากฟอร์มก็สวย
สวยสวย
สีสวยฟอร์มสวยชัดแจ่มชัดค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันจะให้สีด้านเดียวก็คือด้านหลัง
แต่ว่าเก่งนะ ออกมาคือใบไม่แบบไม่แหว่งเลยนะ ใบแบบเขาสมบูรณ์แบบมากเลยอ่ะ
ใช่ มันจะมันจะใบมันแข็งนิดนึงเนี่ยค่ะ ใบเดี่ยวเนี่ย อันนี้เป็นใบสบู่ค่ะเขาเรียกใบสบู่
อ๋อ อันนี้เขาเรียกต้นใบสบู่
ออก ค่ะ อันนี้ก็จะออกจากด้านหลังเพราะด้านหน้ามันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่รูปทรง
อ๋อ นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ใบสบู่
นี่แล้วก็ใช้ต้นข้างหลัง อ๋อ นี่คือมันเส้นชัดเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่
อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ใบนั้นนะคะ silver oak
นี่อะไร Silver Oak
ใช่ แล้วก็อันนี้เหลืองปรีดียาธร
นี่เรามีอยู่ในชุมชนจริงๆ อันนี้อะไรนะคะ
ใช่เหลืองปรีดียาธร
เหลืองปรีดียาธร
ใช่ค่ะ แล้วก็มีผักที่ปลูกถึงไม่ได้ถอนหญ้าเลย
แสดงว่าเราใช้ใบไม้ที่อยู่ข้างบ้านเราหมดเลย
ใช่ใช่
อืม อันนี้ใช้ได้หมดเลย
ใช้ได้ค่ะ
ต้นใบพงใบพลีได้ไหม
ว่ากุหลาบใบกุหลาบอะไรพวกใช้ได้พริกใช้ไม่ได้
อ๋อ กุหลาบได้ด้วยเหรอ
ใบกุหลาบใช้ได้มันจะ
แล้วใบชะพลูชะพลูอะไรเงี้ยคะ
ใบชะพูก็ไม่ออกสีออกสีนิดเดียวใช้ได้แต่ออกสีนิด
อืม แต่ที่เด่นๆเลยก็คือเหล่านี้
ใช่ค่ะ ที่ปลูกไว้ข้างๆเผื่อเขามาดูงานก็เด็กๆได้ดูอะไรเงี้ยได้ศึกษา
อ่า นี่ ต้นนะคะ สวยมาก
สวยค่ะใบสบู่
โอเค
ไม่สวยสีโอ๊ค
ค่ะ
สวย
แล้วกระบวนการทำตั้งแต่เริ่มต้นนะคะพี่
ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยค่ะ
กระบวนการทำ
เราก็จะทำเดี๋ยวนะคะขอภาพค่ะ
อือฮึ
เราก็จะทำโมเดลผ้าก่อนเนี่ยค่ะโทษนะคะเดี๋ยวพี่ให้ดูพี่ทำโมเดลผ้าทำเนี่ยค่ะ
โมเดลผ้า
ผ้าที่เราทำน้ำโมเดลไว้นะคะ
อ๋อ
น้ำโมเดลเสร็จเมื่อกี้พี่เพิ่งเก็บงานเมื่อกี้
ค่ะ อ่าฮะ
ทำโมเดลเสร็จแล้วก็พาไปทำการม้วนพอม้วนเสร็จแล้วก็ทำการนึ่งเลย
ม้วนก็คือเอาผ้าไปขึงก่อน
ม้วนผ้า นะคะ wrap ด้วยผ้านะได้
ในวันนี้เลยแล้วก็แรปอีกทีหนึ่ง
wrap ค่ะ
นี่เราไม่ดูกระบวนการตอนแรปนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้แรป <chuckles> เออ
เออเมื่อกี้ไม่บอก โอ้เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เนี่ย
เสียดาย
จะทำอีกทีหนึ่งวันที่สิบสอง
สิบสอง
สิบสองช่วงบ่ายโมง
สิบสองบ่ายโมงนะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดดีกว่าวันนั้น
ได้หรือว่ามันมันมาวันนี้ก็ได้สิบวันที่ยี่สิบ
หนึ่งสองชั่วโมง
แล้วก็อันนี้เป็นเป็นไม้ที่พี่ต้มไว้เพื่อจะเอาสี
อ๋อ อันนี้ไม้อะไรคะ
อันนี้เป็นไม้ประดู่ค่ะ
ไม้ประดู่
ใช่
สีที่ออกก็คือ
ประมาณสีเหลืองน้ำตาล
เหลืองน้ำตาล
จ้ะ
อ่อนๆ
ก็เข้มอยู่นะ
อันนี้เราต้องใช้เวลาต้มเยอะไหมคะ
โอ้นี่ต้มไว้สองสามวันแล้วต้มไว้เรื่อยๆ
กลิ่นแบบสมุนไพรออกมาเลยเนาะ
อืม
แล้วต้องมีส่วนผสมอื่นไหมคะ
ก็มีพวกอ่าเปลือกมะพร้าวเพื่อจะดึงยางใช้ยางในการฟิกสี
อ๋อ เปลือกมะพร้าวดึงยางด้วย
เปลือกมะพร้าวในการฟิกสียางเอ้ยฟิกสีสีใบไม้
อืม
ยางมันจะยางของเปลือกมะพร้าวอ่อนนะคะมันจะมียางเยอะเราก็จะใช้ตัวนั้นในการในการฟิกฟิกสีติดกับผ้า
ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่มีไม่มีอะไรที่เป็นยางอะค่ะมันก็จะไม่ค่อยออก
แล้วตัวหม้อนี่คือเราสั่งมาเอง
สั่งมาเองค่ะ
ต้องสั่งทำไหมคะ
สั่งทำค่ะ
พิเศษไหมหรือว่า
ไม่ค่ะมีขายที่อาจารย์ที่เรารู้จักเขาก็จะทำขาย
แล้วข้างในนี้เนี่ย
เขาจะเจาะรู
มันได้กี่ผืน
ได้เยอะเลยนะสามสี่สิบผืน ห้าสิบผืนก็น่าจะได้ถ้าผืนเล็กๆถ้าผืนใหญ่ๆก็สามสี่สิบใส่น่าจะแน่นเลยค่ะ
<laughs> ใส่แน่นเลย
ใช่เพราะว่าถ้าเราทำทีนึงเราจะได้ไม่เสียเวลาแก๊สสองชั่วโมงเหมือนกันถ้าต้มไม่กี่ผืนเราก็เสียดายแต่นี่ต้มได้เต็มถังเลยค่ะ
อ๋อ ก็คือเต็มที่เลย
เต็มที่เลย
อ่า
แต่นี้พี่จะทำแค่สิบชิ้นเท่านั้นเพราะว่าใบไม้มีแค่สิบชิ้น
ค่ะ จากจากที่เราทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเป็นผืนผ้าปั๊บ เราไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้าง
เชิญทางโน้นเลยจ้ะ
โอเค
ผลิตภัณฑ์ที่เราแปรรูปออกมานะคะ
อ่า
เยอะเยอะใช้ได้อยู่เยอะ
โอเค อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ก็
เป็น
ทำจาก
ใบเพกา
ใบเพกา
ค่ะเป็นเสื้อยืดผ้าคัตตอนร้อยค่ะแล้วก็ใบ
แต่ตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อสำเร็จรูปมาแล้ว
ใช่ค่ะเรามาเรามาพิมพ์ลงมาเป็นเสื้อที่สำเร็จรูปเลย
อ๋อ เราสามารถทำจากเสื้อสำเร็จรูปก็ได้
ได้ค่ะ
นอกเหนือจากผืนผ้าธรรมดา
ใช่ตัวนี้ค่ะนี่ก็สำเร็จรูปแล้ว
นี่ อื
อันนี้เป็นเดรสค่ะ
ม นี่ แล้วแต่ว่าเราจะใส่ลวดลายลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราชอบแบบ
อันนี้คือใบเพกาเหมือนกัน
ใบเพกาเหมือนกัน
โอเค
ที่ที่จะเน้นสักกับเพกาเพราะมันให้สีสันที่สวย
แล้วยังหมวกอะคะ
หมวกนี่ก็เหมือนกันค่ะใบสักกับเพกา
ใส่กับเพกา อันนี้หมวกเราสั่งมาหรือเราเย็บเอง
เย็บเองค่ะ
อ๋อ นี่เย็บเองด้วย
เย็บเองค่ะแปรรูป
เรามีกลุ่มเย็บด้วยไหมคะ
มีค่ะมีแปรรูปจากเอ่อเราของที่เราแบบเหมือนผ้าชิ้นอย่างเงี้ยค่ะเราออกมาแล้วมันไม่สวยทั้งใบทั้งผืนที่เราอยากได้เราก็เลยต้องเอามาแปรรูปไปพวกนี้ค่ะเหมือนจะจะเลอะเลอะหน่อยอะไรเงี้ยแต่เราก็มันจะมีเสน่ห์ของมันใช่ค่ะจะขายดีนะ
อ่าอ่า อืม มันเป็นศิลปะ <laughs> มันคือศิลปะ
นี่ขายดีนะ
สีมอมอนี่ขายดีใช่ไหม
พวก ขายดีค่ะเนี่ยพวกอย่างเงี้ยขายออกยากมากที่ว่าสวยแจ่มชัดนะออกยาก
ใช่ อันนี้ดูแบบเด่นนะ
แต่ว่าสี เออแต่ว่าสีมอมอเงี้ยจะออกก่อนตลอด
คนจะชอบ
ใช่ค่ะมันดูโมเมนต์
ส่วนใหญ่ลูกค้าของเราเนี่ยเป็นกลุ่มของไทยหรือว่าเทศ
น่าจะห้าสิบห้าสิบนะฝรั่งก็ก็ซื้อเยอะ
ห้าสิบห้าสิบเลยเหรอ
อืม
ฝรั่งชอบงานของบ้านเราไหม
ชอบค่ะ
เขาเขาเขาแล้วเราอธิบายให้เขาฟังไงคะว่าเนี่ยมันเป็นสีแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
อ่าส่วนใหญ่เขาจะทราบมาแล้วเพราะบ้านเขาใช้เหมือนกัน
อ๋อ
เหมือนเหมือนรัสเซียอะไรเงี้ยที่เดินผ่านเนี้ยเขาว่าบ้านเขาก็มีเยอะมากแล้วก็ก็ชอบสีธรรมชาติแล้วก็ก็ก็รับได้ในราคาที่ที่เราให้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อ่าเนี่ยเนี่ยเหมือนผ้าพันคอเราก็จะใช้ผ้าอีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ
เอาเป็นผ้า
ตัวนี้เป็นผ้าอะไรคะ
อันนี้เป็นผ้าสปันเลยอนตัวนี้จะนิ่มสำหรับผ้าผูกผ้าผ้าผ้าพันคอ
ผ้าห่มผ้าคลุมอะไรอย่างนี้เนาะ
ผ้าห่มผ้าคลุมไหล่ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ เต็มผืนเลยนะ สวยๆ
ค่ะ
โอเคค่ะ เล่นสีสวยมาก คือด้วยความเป็นธรรมชาติเนี่ย วางยังไงมันก็เป็นศิลปะถูกไหมคะ
ใช่ค่ะว่ายังไงก็สวย
อืม
แล้วแต่ว่าเราจะชอบเหมือนถ้าเราจะทำผ้าเหมือนกับทำหมอนอิงอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมี
ค่ะ
pattern หมอนอิงว่าความกว้างของหมอนเท่าไหร่เราต้องการใช้กี่ใบเนี่ยค่ะเหมือนใบเนี้ยเราต้อง
อืมค่ะ
อาจจะจืดจืดไปหน่อยแล้วนานแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็ต้องวาง pattern หมอนอิงเล่ยว่าหมอนอิงเราใบเท่าไหร่แล้วก็วางเผื่อเย็บเผื่ออะไรให้เรียบร้อยแต่ละบล็อกเราก็ตั้งอาจจะว่าหกใบแปดใบสิบใบแล้วแต่ผืนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเราก็วาง
นี
pattern หมอนอิงไปเลย
อืม อันนี้กลุ่มกลุ่มโรงแรมสปงสปามีไหมคะ สั่งไหม
อ่ามีค่ะแต่ว่าใบไม้ยังไม่ค่อยสั่งส่วนมากจะสั่งเป็นผ้าครามผ้าอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าราคามันจะไม่ค่อยสูง
อืม อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตัดเองไหม
อันนี้ก็ตัดเย็บเองค่ะ
นี่ จากผ้าผืนเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นแปรรูป
แต่ผ้าผืนที่เนี่ยเนี่ยอันนี้แรกๆที่ขี้เหร่ขี้เหร่แล้วก็มาไปรูปเป็นเสื้อคลุมที่
<laughs> ก็เก
อันนี้อันนี้เก๋ค่ะนี่ร้านนี้ขาย
๋ เป็นแบบทรงญี่ปุ่น
ขายดีอันนี้ขายดีรุ่นนี้ขายดีที่สุด
อ่าเป็นผ้าคลุมเสื้อคลุม
จ้ะ
สวย
รุ่นนี้ขายดีที่สุดเนี่ยเหลือไม่ไม่ไม่เยอะละ
ค่ะ
ก็เป็นเสื้อยืด
เป็นผ้า
ค่ะ
ผ้าพัน โอเคคล้ายๆ
ผ้าพันเป็นเสื้อยืดนะคะ
อันนี้เสื้อเชิ้ตผู้ชาย
เสื้อเชิ้ตผู้ชาย
โอ้นี่สีพาสเทลอ่ะ
สวยมากอันนี้ก็เป็นเพกาค่ะแต่ว่าเราจะได้สีเข้มสีอ่อนอยู่ที่เราใช้วัตถุดิบแล้วก็ใช้
อืม อ๋อไม่ใช่แบบไม่ใช่
ใช้ตัว mordant
ไม่ใช่ไม่ใช่พาสเทลอย่างเดียวนะ
เป็นหลัก
เป็นคลาสสิกเหรอ
คลาสสิก
คลาสสิก โอ้
สีนี้จะนิยมสีนี้ใช้ขายดี
เฮ้ยสวย สวยสีนี้สวย
มันจะไม่เหลืองเจ่มมันจะออก
ใช่
อันนี้ผลจากที่ว่าเราใช้น้ำสนิม
อ๋อ
มากกว่ามากกว่าปกตินิดนึงน้ำสนิมจะเป็นตัวแปรในการทำผ้าอีโคปริน
อืม
น้ำสนิม
นอกเหนือจากน้ำสนิมเราใช้น้ำอะไรอีกคะ ที่เป็นตัวแปรในการทำผ้า
ส่วนมากน้ำสนิมกับเราจะใช้น้ำทะเลด้วยที่นี่น้ำทะเลในการต้มใบไม้
นี่คือเสน่ห์ของที่ อ่า ยะนุ้ย
ยะนุ้ยค่ะเพราะเราอยู่ใกล้ทะเลใช่ค่ะ
ก็คือน้ำทะเลอ๋อ น้ำทะเลมันมีความเป็น
ไม่มีความเค็ม
ความเค็ม
ในการบล็อกสี
ช่วยได้ด้วยเหรอคะ
คือเกลือถึงมากจะใช้เกลือในการบล็อกสีผ้าใช่ไหมคะแต่ที่นี่เราจะใช้สีกับน้ำทะเลต้มกันเลยเราไม่ใช้น้ำเปล่ากับเกลือปกติ
อืม คือไปตักน้ำทะเลมา
ใช่
ต้องเลือกไหมคะว่าต้องน้ำติดริมหาดหรือว่า
ไม่ค่ะต้องเอามากรองให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ต้ม
อ๋อ
เอามากรองกับที่กรองกะทิอะไรผ้าขาวอะไรก็ได้ค่ะแล้วก็กรองขยะกรองสิ่งแปลกปลอมออกก็ก็ต้มได้เลย
อ่าฮะ แล้วเราไปค้นหามาได้ไงคะว่าน้ำทะเลสามารถที่จะช่วยได้
เราก็อิงจากเกลือค่ะ
อ๋อ
อิงจากเกลือเพราะว่าเกลือกับเวลาเราต้มใบไม้ทั่วไปเราเวลาจะเอาสีเราก็ต้องใช้เกลือกับน้ำทีนี้เราอยู่ใกล้ทะเล
อือหือ
เราก็ลองปรึกษาอาจารย์ดูว่าน้ำทะเลต้มได้ไหมอาจารย์บอกว่าได้เพราะว่ามันมีความเค็ม
ก็เลยทดลองเลย ทดสอบเลย
ก็เลยทำเลย
อืม โอเคค่ะ
เขาทดลองมาให้หมดแล้วตอนนี้
<laughs> ก็วันนี้เราค่อนข้างจะสำ- สำเร็จแบบเกือบทุกรูปแบบแล้วเนาะนะคะกระโปรงกระเป๋าเราก็มีนะ
ใช่ค่ะ ค่ะกระเป๋าก็มีค่ะ
อ่า หรือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาสั่งมาอยากได้แพทเทิร์นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นทำให้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ รับสั่งทำด้วย
ค่ะรับสั่งทำถ้าเขาขึ้น
ค่ะ
pattern ไปเขาดูถ้าเขาชอบเหมือนของของพ่อของของศาลากลางของจังหวัดเนี่ยค่ะเขาสั่งอะไรแล้วก็สั่งตามที่เอ่อขึ้น
อืม
pattern ให้เขาดูค่ะประมาณไหนราคาเท่าไหร่
ค่ะ อ่าโอเคค่ะ ถ้ามีคนสนใจมายังไงที่ไหนคะ
หาดย่านนุ้ยเลยค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนพรหมเทพแฮนด์เมดนะคะ เปิดต้องโทรมาก่อนบางครั้งไม่อยู่บ้านนะคะ เปิดสามารถจะเปิดทุกวันค่ะ
เบอร์โทรค่ะ
แล้วก็ศูนย์แปดสามหกเก้าห้าหกสองหกสามเลยค่ะ
โอเค
ค่ะเบอร์นี้ก็ไลน์ได้เลยค่ะ
โทรเบอร์นี้เลย นะไม่ได้ก็ไลน์มา โอเคค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยงามค่ะ